เฮ้ยเต็มหน้ากูเลยสัตว์
เอ้ย
ไอ้เหี้ยปืนไม่ใช่มีดไอ้เหี้ยมึงยิงไกลๆกันก็ได้
<laughs>
แม่งยิงเป็นมีดเลยสัตว์เดินมายิงใกล้ๆ
ใช้ปืนนี่ไม่ใช้มีดเลย
เอาแบบว่าแพ้เบอร์ว่ะ
เออ
มึงใส่ไว้เนี่ยมึงอยู่บ้านตรงข้ามกูเลยเนี่ย
ทำไมหาพีดีไม่เจอมันแคมป์ไหนวะ
กูก็หามึงอยู่เนี่ย
เออใครยิงกูวะ
เฮ้ย 1,000 MR มึงตุยด่ากูเหรอวะ 1,000 MR
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูโดน 1,000 MR ตุยด่าเห็นนะมึงไอ้สัตว์ กูเลยโดนพีดีค่ะ
เอ้ย กลยุทธ์
เอ้า
อ่า
มึงแม่งจองร้านจองผ่านกูอะ ไอ้เหี้ยมุมแม่งดีสัตว์เลย มาดิเอามาดิหน้าต่างเดิมหน้าต่างเดิมโผล่มาดิ
เบิ่มอ่ะ
โหโผมาดิ
มาดิ
ไอ้สัตว์
อ่
มึงตัว
เขาไม่เชี่ย
า
แดงใช่ป่ะ
ไม่ตาย
มึงตัวแดงใช่ป่ะ อยากได้ตัวแดงคืนนะอยากได้ตัวแดงคืน
หายแดงแล้วหายแดงแล้ว โอ้
ใครยิงข้าวโอ้ยเฮ้ย
สัตว์แล้วกูถึงความทรมานแล้วลูกซองเวน
แม่งเกิน
ลูกซองปั๊มชัก
อยากได้ตัวแดงคืนไง
เนี่ยมึงผมมาดักยิงกูตรงนี้เหรอปีดี
<laughs>
มึงจะโผล่มาทั้ง
กูเห็นใครก็ยิงหมดแหละ
มึงจะโผล่มาแต่หัวมายิงกูไม่ได้
มาดิ
โผล่ปืนไปด้วยไม่ได้โผล่แค่หัว
ไอ้เหี้ย กระสุนปืนอัดลมได้ไงวะไอ้สัตว์ยิงไม่ตายคนเหี้ยอะไรเนี่ย
ทำไมมันยิงไม่ตายวะกูอยากรู้จริง มันเอาอะไรทำปืนเนี่ย
ปืนอารมณ์ไอสัตว์เอาบีบีกันยิงกันให้ช้ำในตาย
เออโอ้โห โอ้โห
<laughs> มันเอาบีบีกันยิงกันให้ช้ำในตายมึงไม่รู้จักหรอวะ
ลูกซองแม่งมาแล้วปืนที่กูเหี้ยเบื่อที่สุด
อ๋อสไน ไม่
ข่วยแม่งเพื่อนร้านกูอีกแล้ว
อ๋อ <laughs> อีกแล้วเหรอ
ทำไมกูเจอแต่พวกมึงวะ
เจอแต่คนร้านเนี่ยลูกซอง โอ้ยแม่งยิงไม่โดน
เออ โอ้โหเอาปืนกระบอกระยะนั้นเลยเหรอ
ใครมันถื อปืนมาตรงนี้วะเนี่ย ขอสักทีเถอะ
ขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น
ขอผ่านปืนนี้ไปเถอะกูขอร้องละ
หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรัก
กูขอผ่านปืนนี้เถอะกูขอร้องละโอ้แม่งเสือกไปเจออีก เดี๋ยว มึงมาเป็นทีมงี้เหรอ มึงมาแม่งเป็น terrorist เลยสัตว์
แม่งโคตรผู้ก่อการร้ายรัก
ไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยปืนแม่งยิงโคตรยากเลย
โอ้ยลูกซองเวนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกระสุน มึงไม่มีพกแม็กดัมเหรอไอ้สัตว์
<laughs>
เอ้ยเอ้ยกูยิงมึงไปตั้งเยอะเลยไอ้กูเถอะกูขอร้องละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่มีพกแม็กดัมเหรอไอ้สัตว์ถ้าเมื่อกี้มั้นพกแม็กดัมมึงตายกันแล้วพี่ดี
โอ ย
กูอยู่กับลูกซองมา3 ชาติแล้ว
เออ
นานจังเลย
แม่งหลายตัวจังวะ
โอ้โห เฉยแม็กเซเว่นโอ้ เฮ้ย
เฮ้ยกูจะฟันด้ามให้พีดีไอสัตว์
ดีนะกูเป็นลูกซองเลยถ้ากูเป็นออฟเมื่อกี้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้
กูอีกแล้วเหรอ
กูเกือบเอามีดไปแทงหน้ามึงให้แล้วพีดีเมื่อกี้มึงเดินเอาลูกซองมาอัดปากกูก่อน
จริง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 ต้นเกมกูก็อยู่ที่หนึ่งนะแต่พอกูได้ลูกซองนั่นแหละ
แย่ว่ะ
ไปเล็กเลยเล็กเลยไอสัตว์โล่งดีเล็กเนี่ยไอสัตว์แค่จริงๆด่านเล่นไอ้อะไรเลนลูนาซี่นะไอ้เหี้ยมันเล่นยากที่หายเลยนะพีดีนะ มุมเยอะหลบเกิน
อย่างผิวเลยอ่ะพี่น้อง
แม่ง แคมปิ้งแม่ง
มุมดักมันเยอะเกิน
อย่างผิวเลยอ่ะพี่น้อง
อยากแคมป์งี้ไปเขาใหญ่ไหม
เอา เขา
ว้าว
อ้าว
ทำไมกูรู้สึกวันนี้มือกูคมจังวะเพื่อนกูมาแน่เลยวันนี้
เออ วันนี้มือกูก็คมว่ะ
เอาเรื่องจะ
มือที่ผ่านการเขียนคำสอบเขียนกระดาษข้อเขียนมา
เฮ้ยเฮ้ยมึงยิงแม่นว่ะออฟ
เอ้ย ไง
โอ้ใครเนี่ย โอ้ reflex กูแบบเข้าหัว
เฮ้ย
เฮ้ยนัดสุดท้าย
เหมือนกูเจอคนมีของว่ะ
กูป่ะ ขอโทษนะ
เหี้ย
เขาเรียกว่า reflex ว่ะ
ไม่มีความถล่มตนใดทั้งสิ้น
<laughs> อะไรคือถล่มตนวะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้พวกหลายตัวจังวะทีมมึง
ทำไมมึงตายวะ
คาถาแยกเงาพันล่าง
เอาไอ้เหี้ยอะไรคือยิงตัวหน้าตัวหลังตายออฟ
<laughs> เท่ไหมล่ะ
นี่ไงสัตว์
โอ้โหกระโดดมาสับหัวเลยเมื่อกี้เลย ไม่ชอบตัวแดงเลย
กูลั่นไปหมดแม็กแม่งมันลั่นใส่กูมานัดเดียวแม่งเกมแม่งไม่ balance เลยสัตว์
P90 เลย
ปืนมึงไม่แฟร์ออฟมึงเอาปืนอะไรมายิงกูวะ
P90 เอาใครยิงหลังเนี่ย โอ้โห นี่อยากเกิดเลยเนี่ยฮะ วอซีหรือเปล่าเนี่ย
กูไม่ดักหน้า safe zone ก็ดีไปไหนละ
ทำไมตรงนั้น มึงทำไมตรงนั้น
<laughs> อะไรวะนี่เกิดมาก็โดนยิง
กูดักเกิดอยู่ไอ้เหี้ยพีดีมึงมาตัดเกิดกูเหรอวะ
มึงไปกินเขาทำเหี้ยอะไรสัตว์
เหี้ย MP5 ปืนเหี้ย
เฮ้ยมึงยิงกูจากซ่องน้อยไม่ได้นะ
ซ่องน้อย ไอ้เหี้ย P90 แม่งโคตรไอ้ไม่ใช่อะไรละไอ้ MP5 เนี่ยแม่งยิงคนตายโคตรยากระยะไกลเนี่ย
เอ้า
เอ้ย
เฮ้ย บอกออฟมึงกล้ายิงกูเหรอวะ
โคตรเท่ ยิงกับทะลุผ่านซอกไม้อะ คุมปืนโคตรส้นตีนอะ โดนบอทยิงตาย
ปืนเหี้ยเกมเหี้ยนี้ปืนไม่มี recoil สัตว์
ไอ้คอยปลอมเฮีย
โอ้โห ถึง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยใครแม่งดักหน้าประตูวะไอ้เหี้ยหน้าประตูบ้านเลยสัตว์น่าเกลียดมากเลย
ไอ้ลูกซองอีกแล้ว
เขาเรียกดักเกิล
ถึงคราวที่กูจะต้องกลับไปอยู่สามัญชนแล้วสินะ
<laughs> ไอ้เหี้ยบอทอดัมแม่งจุก
ห่วยแม่งปืนลูกซองหน้าหี
โอ้โห
ปืนที่ไรประโยชน์ด้วย มันแบบกดคลิกขวาใส่ลูกปลายไม่ได้เหรอวะ ไม่ใช่กดคลิกขวาเป็นลูกโดดอะไรเงี้ย
เสียลูกโดดอะไรเงี้ย
ตัวขาด แม่งก็ยิงตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งยิงไอ้สัตว์
โอ้กูยิงเป็นแม็กเลยเนี่ย มันกูยิงลมอะลูกซองแต่ละลูกที่กูยิงมา
คนไม่หายไปไหนหมดวะ
หาที่ดักแล้วบ้าง
อย่างนี้เอเคนี่ปืนนรกของผมเลยเนี่ย
มันปืนนะเนี่ย
เออ
เออยิงกูตายได้ที
ขาหัก ขาพับไอ้เหี้ยรถยศไอ้สัตว์เอ้ยมึงเห็นไหมเนี่ยชื่อกู เหี้ย ตกมาจากหลังคาบ้าน
คิดสั้นทำไม
ไอ้เหี้ยแม็กเซเว่นไอ้เหี้ย ช่วยด้วยมัม
เออใครไม่เอามีดแทงหลังกูวะรถยศอีกแล้วมึงกลับให้กูมาเอาเอเคใหม่ใช่ไหม
ช่วยด้วย
ใครไม่หลบอยู่ตรงต้นไม้วะ
ผมนี่แหละ
โอ้สเวตออฟยิงหนักไปเลยสัตว์แม่งเอ้ย เอ้ยกูยิงมึงเป็นแม็กเลยเนี่ยเออดีนะตายกูด้วย
กูยิงบอกออฟอยู่ที่บอกออฟกำลังเดินลงข้างหลังบ้าน
กูยิงเป็นแม็กจริงๆนะเนี่ยแม่งสเวตออฟปืนเหี้ยเนี่ยโอ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยกระสุนกูหมด เฮ้ยอย่าเอาออฟเอากอกปากกูเหี้ย
ดูลูกซองกอกปาก แบบปืนยัดเข้าไปในปากอะ
เอ้ยได้เหี้ยได้เปลี่ยนปืนละ
เออ
ดีใจกว่าชนะอีก
<laughs> เคกันโอ้ยโอ้ยใครยิง
เฮียตัวเกกันบอกปีดีข้างบนเนี่ยโคตรเกลียดเลย เฮ้ยกูจะขึ้นไปยิงมึงนะปีดีมึงรู้ไหมเมื่อกี้ กูจะลูกซองขึ้นไปกอกหน้ามึงไอ้สัตว์
สนายยิ่งหนักเลย
ไอ้เอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูยิงให้
สีแดงสีแดงสีแดงกลับมาหากูเร็วสีแดง
Come back baby come back to me
โอ้โหเฮียกูยอมตายเลยไอ้สัตว์แม่งซ้ายขวาหน้าหลังไอ้เฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมมันไปเร็วจังวะ แม่งเพราะกู
มันผ่านใคร
ขับลูกซองนี่แหละไอ้สัตว์
ผ่าน ใครผ่านลูกซองได้ก็จบแล้วเฮีย
ทำไมผมแหลกวะ
ถ้าใครแม่งฟุกผ่านลูกซองไปได้ก็หมดเลยนะไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอ้โห
เฮ้ยออฟยิงกูว่ะด้วยออปเปอร์
ไอ้ปืน100 นัดเนี่ยหนัก ปืนเลเซอร์เนี่ยไอ้เหี้ย
มึงก็ยืนสูงเกินบีดีเฮีย
เอากูแหลมไง อยากยิงมันต้องแหลมเพื่อน
เออติดไง
โอ้ยไม่เอาก็ได้
โอ้เฮียมีหลายตัวไอ้สัตว์
มึงใครเนี่ยมึงมาปลอมตัวเป็นต้นไม้ได้ไหมเนี่ย
ไอ้ใครใช้มีดวะ
ใครมันพกมีดวะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันงัดมีดออกมาเร็วจัง
ไอ้เหี้ยดูโอบาเลต้าไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย ปืนที่ไม่มีความแรงเหี้ยอะไรเลย อ๋อ
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู
แก
ไอ้สัตว์เอ้ยโดนมีด
ทำเพื่อนพ้องของฉันอย่างนั้นเหรอ
กลับมาดูโอบาเลต้าเลยเหี้ย
เออ โอ้โหปืนเก็บเสียง ใครแม่ง
<laughs> เงียบเหลือเกินพ่อบอก
<laughs> ไอ้เหี้ยปืนพกแม่งยิงสู้กับปืนกลไม่ได้อ่ะ
สวัสดีปีดี
เอาไอ้เหี้ย
โอ้
เอ้ยกูยังกับปีดีอยู่เนี่ยใช่ไหม
ย ปืนพกมันสู้ปืนกลไม่ได้อ่ะ
หน่วยช่วยยิงช่วยสังหารที่สุดไอ้สัตว์
<laughs> เมื่อไหร่จะไป
ไอ้คนเปลี่ยนแรมกูนี่ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอาบักเอานี่บักกากี้อะไรเนี่ย เอา safe house เหรอ
มันเอายังลบถูแรมอยู่
น่าใช่กำลังพิสูจน์อยู่ใช้ได้ไหมว่า
กำลังแบบเป่าฟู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 
มาหายิ่งใส่ชอบแรมใส่แรมแปลกเครื่องเก่ามันยิ่งใส่แม่งเท่าไหร่นะ421อ่ะ <laughs> แม่งใส่3ตัว421กับปีดีเฮีย ขนาดนี้ชอบใส่อะไรคอมแปลกๆอยู่
เขาเรียก
แรม7กิกวิ่งขี้อ่ะ
นักวิทยาศาสตร์ที่ทดลอง
แม่งวิ่งจริงวิ่งอยู่4ไอ้สัตว์ปีดีมึงตำรวจอีกใช่ไหมกูจะเป็นโจร
อ่า
เฮ้ยใครแม่งเอาปืนกอกปากกูอีกแล้ววะ
อืม
นั่นปีดีนี่หว่า กูว่า MP5 damage น้อยไปหน่อยวะใช่ไหมปีดี
ได้เบ็ดน้อยหน่อย
มันได้สักอีกนิดนึงอ่ะหรือมันก็แบบยิงหัวสองนัดตายอ่ะ
คือมันควรจะเป็นแบบปืนที่มันทำให้มี damage กว่านี้
ยิงคนไม่ตายครับผม
สัตว์ปืนอารมณ์ไอ้เหี้ยเอาบีบีกันกะให้ยิงช้ำในจนตาย
ปืนเหี้ยอะไรกรอกหัวสองนัดก็ไม่ตาย งงเลย
ปืนไม่สามารถเจาะกระโหลกได้ อ้า แม่งมานั่งยิงใส่กัน
กูแม่งจอห์นวิกว่ะ แบบกูตอนกูบู๊ในบ้านนี่คือแบบจอห์นวิกชัดๆ
คือเมื่อกี้กูยืนอยู่หลังแบบหลังมากเลยนะมึงเสือกมายิงกูเฉย
กูเกิดหลังมึงพอดี กูจะมีดฟันมึงก็ได้นะแต่ว่ากูสแปร์ชีวิตมึง
ไบรสัน
เย็ดเข้กูขอบคุณจริงๆ สวัสดีบอทแพรรี่
จ้า bro
ป่วยเอ้ย เลือดน้อยว่ะ
ถึง
เอ้าเฮียใครอยู่บนร้านดักยิงกูวะ
ใครมันตายต่อหน้า
ออฟมึงตุ๋ยอะไรมึงตุ๋ยอะไรออฟออฟมึงทำอะไรออฟ
ตื้อดื้อ ตื้อดื้อตื้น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 
เออ
ตื้นตื้น ตื้อดื้อ ตื้อดื้อ ตื้นเออ ตื้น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  ไอ้เหี้ย
เกมพี่อะไรไม่สมจริงเลยสัตว์
คนเหี้ย
คนอยู่สูงเสียเปรียบคนอยู่ล่างได้ไงวะ
มันจบแล้วนะคิน
ใครรู้กว่า
หายกันนะปีนี้ที่กูไม่เอามีดแทงมึง
<laughs> โอเคเพื่อนเรารู้กันไงเรา เพื่อนกันไม่แทงกันหรอก
จะแค่แทงข้างหลังมันเจ็บว่ะ
จาก ไอ้เหี้ย
เออใครยิงคุยไว้สัตว์เป็นอะไรกับกูหลังกูเนี่ย
<laughs> เออมึงชอบหันหลังให้กู
ออฟนี่ชอบข้ามฝั่งมาเนี่ยออฟเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงล่ะของจริง หมด pro player
ป่วยกูเบื่อลูกซองโนว่าบ้าเลย ยิ่งกว่าสเวตดอฟอีกนะ ปืนเฮีย
กูชอบนะโนว่าโนว่าถือว่าแม่นมากเลยนะ
ผมรู้สึกว่า
เอ้ยมัน
ยิ่งเล่นไปเรื่อยผมยิ่งยิงกาก หายแล้ว
อ้อย
ไอ้กาลิวนี่มันไม่แม่นนะซะเลย
อ๋อมีสีแดงที่ขอบแล้วแสบตาว่ะ
มีเหมือนกันว่ะแต่ตอนนี้หายไปแล้วว่ะ
เอา
ปีดีมันไกลจังวะ
เอ้ยใครโผล่มาหัวแตกเลยนะ
ปีดีมเคลียร์ลูกซองไวเว้ย
ใช่ใช่กูดักในบ้านไง
เอาจริงใครเคลียร์ลูกซองไวอะคือผ่านไปไหลเลยกูบอกเลย
เว้ย
จุดตกต่ำของชีวิต
โอ้ยลูกซอง100 เมตรกับเกลือกันมึงบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ย
มึงก็วัดให้กูได้แต้มเนาะ
โอ้
ไอ้มาวัดลูกซองมาเมื่อกี้
กู
AK AK ปืนนรก AK AK ปืนสกปรก
ปืนสกปรก
M2
AK AK เป็นปืนของใคร
โอเคทำไมทำลายไม่หมด
ไอ้เหี้ย กูจะพูดไม่ออกเลยสัตว์
AK AK ปืนนรก AK AK ปืนสกปรกโอ้ยกูชอบอ่ะ
กูจะบ่น M24 กูไม่บ่นเลย
โอ้
นี่ไงสัตว์ กูจะมีดจิ้มมึงให้มึงไปเล่น AK ใหม่ไอ้สัตว์
โอ้โห ยิงปืนนรกของผมอยู่
ปืนสกปรก
โจโจ
ไอ้เหี้ย
ปืนแล้ว
โอ้ผมมีคนไม่ตายแล้วเว้ยปืนสกปรกทีเดียว
อยากเล่น AK ต้องตั้งใจแท็บ ไอ้ยาเฉย
ปวดแล้วนะก็แม่ข้างบ้านไหนเยอะ โอ้ชิต
โอ้ลูกซองอัดหน้ากู
ๆกูเล่นปืนแบบขึ้นโบะ
นี่ยิงจากไหน
โอ้
โอ้โนว่าเฮ้ยเอ้ย เอาโนว่า500 เมตรไอ้สัตว์
ไอ้ว่ามาแถบปืนพกกูเลย ข่วย
แท็บ 249
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
อะไรวะทำไมโดนน้อยจังวะ
เออไอสัตว์เอ้ยบอกว่าไอสัตว์กูกำลังสปัดกับคนตรงกลางอยู่
เออ โอ้
โอ้โหลูกซอง
มันไม่ใช่ระยะปืนกูอะ
ปืนจอห์นวิก
เหี้ย
จะมาโดดยิงกูไอ้ควาย
ไม่เมื่อกี้คือถ้าใครเด้งโดนหัวกันก่อนอะชนะเมื่อกี้ เดี๋ยวมึงปืนกับกูเลยเนี่ย
This is the API open up.
ไอสัตว์
ไอ้ปืนที่แต่ก่อน
กูตายมา3 ชาติแล้วกูยังปะทะกับมึงอยู่เลยไอ้เหี้ยปีนี้เลือดกูเหลือน้อย
ปืนที่แต่ก่อนกูก๊อตไม่นะทำไมกูยิงไม่โดนมาเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
แต่ก่อนแบบดีดขึ้นหัวดีดขึ้นหัวนะ
สัตว์เอ้ย
This is the API open up.
เอาว่ะ
ไหนเอ้ย
เออ มึงเกิดตรงนี้ทำไมไอ้เหี้ยมึงก็ไปเกิดไกลกว่านี้หน่อยสิไอ้สัตว์
ไม่รู้ก็ไม่เลือก
แม่ง spawn point อย่างเหี้ยไอ้เหี้ย
คนเราเลือก เกิดไม่ได้
เราเรียกเกิดไม่ได้
ไปดูดิไอ้เหี้ย
เนี่ย spawn มาปะทะกันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
คนเราเรียกเกิดไม่ได้
เออเหี้ยแล้วดู spawn point ไปปีนี้มึงกับกูดิพันกันอยู่ตรงเนี้ย
กูชอบสปาอะไรเนี่ยสปา
แม่งพันกันยิบหายเลย
จุดเกิด
แบบ
พันกันยิบหายเลยไม่เห็นเลยเมื่อกี้
จุดเกิดอย่างนี้เลย
จับคู่ให้กูกับมึงให้ได้อะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอาใครไปเนี่ย ยิงอัดหัวกูเลย
เอ้า อ๋อคนละปืนไอ้เหี้ยตกใจ กูเลยถามว่าทำไมไฟเซเว่นมีกระสุนน้อยจัง
แม่งเลยปืนพกอีกแล้วไอ้สัตว์ มีดแล้ว
เฮ้ยใครมันหยิบมีดขึ้นมา
มีดมาแล้วมัม โอ้ โอ้เชิต
เฮ้ยให้กูได้ถือมีดเถอะกูขอร้องละ
อ้าว
ไม่ต้องถือนะ
เย้